80,000 กิโลเมตรมีอยู่จริงรถปี 21 ใช้งานน้อยมากๆกับคันนี้นิสสันนาวาร่านะคะตัวแคลิเบอร์ของเราได้รถปี 2021 โคตรสวยเพิ่งจะมาใหม่สดๆร้อนๆล้อยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะนะคะใครอยากได้รถสวยอยากได้4ประตูกับรถที่อึดสุดๆรุ่นนี้แบรนด์นี้ตัวแคลิเบอร์นิสสันนาวาร่าของเรามีแคลิบอยแถมมาให้แล้วเรียบร้อยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทเพียงประมาณ 8,000 เครดิตดีไม่มีปัญหารับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยใครอยากได้รุ่นนี้สเปคนี้ดูคลิปเต็มให้จบแล้วสอบถามข้อมูลตามช่องทางที่อิวให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะทักแชทและแอดไลน์หรือโทรได้เลยเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ0987067324 ติดต่อได้ตลอดไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเข้ามาดูแล้วจะติดใจนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากหารถใช้งานอยากได้4ประตูออโต้คันนี้ได้รถแบบถึกๆทนๆได้รถโครงสร้างดีสภาพเดิมนะคะได้รถที่แบบว่าออกมาจากโรงงานยังไงป้ายแดงยังไงของเรายังมีให้ทุกอย่างเหมือนเดิมต้องคันนี้ดูคลิปเต็มให้จบแล้วสอบถามข้อมูลทักเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่สุวินทวงศ์46 กับบริษัทเพชรยนต์และเซลอิ๋วค่ะวันนี้มีรถมาลงเทรลเลอร์ใหม่ๆเลย1คันนะคะคันนี้เป็นอีก1คันที่ต้องรีบมาอัปเดตเนื่องจากลูกค้าติดต่อเข้ามาถามหากันเยอะมากสำหรับ4ประตูยกสูงของเรากับนิสสันนาวาร่า 2.3 ตัว E นะคะคันนี้ได้รถปี 2021 ด้วยราคาดีมากๆเหลือเพียง 499,000 บาทอยู่ป้ายแดงนะบอกเลยว่ามี 900,000 คันนี้ได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากแครี่บอยแถมมาให้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเลขไมล์เพียง 80,000 กิโลเมตรนะคะฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ลูกค้าเครดิตดีค่ะทักแชทแอดไลน์เข้ามาหรือเครดิตนะคะบอกว่าเคยมีปัญหานิดหน่อยนะคะลองคุยกันเข้ามาก่อนไม่ใช่ซื้อไม่ได้เลยไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอคันนี้แล้วจะติดใจถูกต้องนะคะถูกต้องตามสเปคที่กำลังมองหาเลยรถสวยสภาพดีสภาพว้าววันนี้นะคะมาจอดแล้วนะคะอีกมานำเสนอแล้วสามารถออนไลน์ได้เลยทั่วประเทศเจ้าของคนใหม่นะคะบอกเลยถ้าได้เป็นเจ้าของคนใหม่ของน้องคันนี้นะโอ้โหแล้วพี่จะชมแบบไม่ขาดปากเมื่อกี้ขับมาลองดูเครื่องแน่นมากๆเครื่องยนต์ดีสุดๆให้ดูรอบคันกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในส่วนของภายในตัวรถและสภาพตัวรถและสภาพเครื่องยนต์อย่างคันนี้นะคะมีเพียง1คันเท่านั้นใครไวใครได้มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะในการมาชมในส่วนของตัวรถกันบ้างดีกว่าเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถเริ่มจากเข้ามาใกล้ๆเลยในส่วนของตัวไฟนะคะ ตัวไฟนะคะตัวไฟแบบใสมากตัวโคมเนี่ยไม่มีการแตกไม่มีการหักไม่มีคราบร้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะได้ไฟนี่ไฟตัวหน้าใหม่แล้วค่ะเป็นไฟแบบ LED นะคะ ตัวไฟเป็นแบบ bi-beam LED ได้ Daytime Running Light มาให้แล้วเรียบร้อยกระจังหน้าไม่มีแตกไม่มีหักขาแผงรังผึ้งอยู่ครบเหมือนเดิมป้ายทะเบียน 5248 เป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ซื้อไปใช้งานได้เลยเหลี่ยมสีคมตัวรถนะคะชัดเจนนะคะไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวเลยคันนี้นะคะนี่คือสภาพแรกรับเข้าย้ำว่าสภาพแรกรับเข้าเรายังไม่ได้มีการล้างยังไม่ได้มีการขัดสียังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนี่คือรถที่นะคะทางบริษัทเพชรยนต์นำเข้ามาให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของต่อกันนะคะให้ลูกค้าได้เป็นเจ้าของต่อกันเราซื้อรถแต่สภาพนี้เข้ามาทั้งนั้นไม่มีแบบว่าชนหนักพลิกคว่ำจนม้ามเล่มหายกอไม้กับสีมาเราไม่มีเลขเครื่องตรงแน่นอนกับเล่มนะคะด้านในนะคะในส่วนของตัวเบ้าตัวโช้คนี่อาจจะสกปรกนิดนึงนะเนื่องจากแบบว่า มีคราบยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ฉีดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะให้เห็นกันเรียวๆแบบนี้นะคะตัวล้อเห็นไหมคะ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างที่จะดีทั้งยางทั้งล้อนะคะยังใหม่ๆดอกยางนี่ยังเหลือเยอะๆนะคะร่องยังลึกอยู่เลยนะคะด้านข้างในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกุญแจนะคะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะบันไดข้างไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวอันนี้กุญแจนี่มีมาให้นี่เจ้าของเดิมดูแลมานี่มีให้มาครบๆเลยเป็นกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะคะเหมือนคันนี้จะมีตัวล็อกเทคให้ด้วยนะคะหรือไม่ก็เป็นอาจจะเป็นกุญแจของแคลรี่บอยให้เนาะ นี่นะคะสวยมากๆนะด้านบนหลังคาไม่บุบไม่บิดไม่เบี้ยวแน่นอนกุญแจเป็นแบบ smart keyless เปิดเข้าไปได้เลยนะคะเบ้ามือจับเป็นสีโครเมียมตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะติดฟิล์มเดี๋ยวฟิล์มเราดูแลให้ติดให้เราเรียบร้อยโครงสร้างของแผงประตูนะคะเดิมๆเลยหัวน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะนี่ด้านในเป็นสีดำค่ะปรับกระจกไฟฟ้านะคะมีนะคะในส่วนของตัวหนังนะคะเดินด้ายสีขาวจัดมาให้เรียบร้อยสวยมากคันนี้นะคะพวงมาลัย3ก้าน multifunction นะคะหน้าจอแบบ touch screen นี่ คอนโซลสะอาดสะอ้านตัวเบาะตัวหนังนะคะตัวเบาะหนังนะคะยังตึงยังแน่นอยู่เลยนะคะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวตัวเบาะปรับแบบ manual อยู่นะคะแล้วก็คันนี้กุญแจเป็นแบบ ปุ่มสตาร์ทนะคะเป็นแบบ push start นะเห็นไหมคะนี่ push start นะ เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะเบรกการเบรกเป็นแบบดึงนะคะนี่สวยนะคันนี้ถือว่าสวยด้านบนหลังคาสะอาดสะอ้านนะคะตัวไฟในรถนะคะระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติตัวเสากลางหัวน็อตไม่ขยับนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย สวยมากอ่ะพี่ๆคันนี้เข้ามา ถ้าใครที่เป็นสายกระบะสายลุยสายซิ่งไปใช้แบบในต่างจังหวัดอ่ะคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะรถสไลด์เราก็มีบริการเจ้าหน้าที่เรื่องเอกสารไปหาไฟแนนซ์มีไปหาถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเสียเพิ่มเติมนะคะไม่ได้มีแบบว่าโอ้โหไฟแนนซ์ไปหาจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการไปเซ็นอันนี้ไม่มีของเราไม่มีแน่นอนนี่มีแอร์ในส่วนของแอร์หลังให้ด้วยนะคะหัวตัวเบาะ กระเป๋าจิงโจ้ยังตึงคันนี้มี story ค่ะเราสามารถดูได้ว่าเจ้าของคนเดิมเป็นใครส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานเป็นรถหน่วยงานเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะมีการเปลี่ยนถ่ายนะคะในส่วนทุกอย่างเนี่ยก็คือแบบเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนี่คือข้อดีของรถหน่วยงานเพราะฉะนั้นรถคันนี้สวยมากสวยเดิมสวยจึ้งเครื่องยนต์เดิมแน่นอนเครื่องแน่นมากมีกล้องถอยให้ด้วยนี่คันนี้มีกล้องถอยนะคะหน้า จอเป็นแบบทัชสกรีนมีกล้องถอยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยด้านหลังนี่จัดมาเลยนี่ เซ็นเซอร์ถอยมีกล้องถอยมีนะคะอุ้ยสวยอะ่ะแล้วก็ตัวไฟเห็นไหมคะพี่ คันนี้ถ้าถูกใจโทรเลยนะคะโทรไวโทรแบบสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้จบคลิปก็ได้ติดต่อเข้ามาได้เลย add ไลน์ได้เลยเบอร์โทร สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจหรือลูกค้าท่านไหนที่สะดวกเข้ามาชมในส่วนของตัวรถติดต่อเข้ามาค่ะอยู่ดูแลนะสุวินทวงศ์ 46 ค่ะรถจอดอยู่ที่สุวินทวงศ์ 46 หนองจอกนะคะกรุงเทพมหานครคันนี้ถือว่าว้าวแคลรี่บอยใช้งานได้ปกติตัวเล่มนะคะลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะเราไม่ต้องยุ่งยากเอกสารใดๆคันนี้ลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะตัวโครงตัวคานไม่มีเปลี่ยนไม่มีรอยแน่นอนสวยมากๆนะถือว่าโอเคเลยคันนี้นะคะถ้าเราขัดสีฉวีวรรณดูแลเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดนะคะเช็คยางเช็คแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างให้นะคะถ้าเรียบร้อยแล้วลูกค้ารับรองว่าว้าวกว่านี้นี่คือสภาพแรกรับเข้ายังสวยขนาดนี้นะคะถ้าเป็นสภาพแบบว่า เราเหมือนถ้าเป็นคนอ่ะถ้าอาบน้ำแล้วอ่ะจะสวยขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงเครื่องเดิมจริงอย่างที่พูดไว้หรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ มาต่อในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านี่คือสตาร์ทรถไว้แล้วนะคะเสียงเงียบไหมคะพี่ๆอ่ะเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านไหนบอกว่าโหยขอดูหน่อยสิคันนี้มันเป็นยังไงนี่ถือว่าสวยเลยถือว่าคันนี้ก็สวยเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะไม่ได้มียกไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงแท้เดิมแน่นอนนะคะคันซ้ายคันขวาคันหน้าคันหลังนะคะยังอยู่ปาดสีโรงงานแต้มสีโรงงานอยู่ครบเลยแผ่นกันความร้อนนะคะมาเต็มนะคะ อันเนี้ยฝากระโปรงก็เดิมนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่เต็มเครื่องยนต์นะคะไม่มีควันออกนะคะคราบของเหลวทุกอย่างนะคะไม่มีเยิ้มแน่นอนนะคะตัวเครื่องถือว่าค่อนข้างดีนะคะเสียงเงียบด้วยเดี๋ยวอิวมีการเช็คแบตเตอรี่ให้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะคันนี้ได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะเป็นรถที่แรงแรงม้าเยอะนะคะแล้วก็นะคะใช้งานดีอึดถึกทนแน่นอนช่วงล่างแน่นแข็งแน่นอนเพราะฉะนั้นชอบคันนี้ติดต่อเข้ามามีแค่1คันเท่านั้นนะสำหรับตัวแคลิเบอร์ที่มีแคลิบอยแถมมาให้ด้วยนะคะคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มได้คันนี้ไปผ่อนหลักพันฟรีดาวอีกต่างหากนะคะผ่อน 7-8 พันฟรีดาวอีกต่างหากเครดิตไม่มีปัญหาบัตรประชาชนใบเดียวนะคะซื้อกลับบ้านได้ภายใน1วันรอรับรถได้เลยนะคะไฟแนนซ์อนุมัติได้ภายใน30นาทีเพราะฉะนั้นชอบคันนี้โดนใจคันนี้แล้วติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้อิ๋วด้วยนะคะกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเวลาอิ๋วอัปเดตรถสวยสภาพดีรถที่สามารถฟรีดาวน์ได้ ง่ายๆ บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นซื้อได้จริงไม่ซื้อไม่ได้จกตานะคะ ไม่ใช่มิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นลองติดต่อกันเข้ามาก่อนนะคะ หรือมาชมในส่วนของตัวรถได้ติดต่อหาเซลล์อิ๋วนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ลองปรึกษาดูก่อน ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีคนที่บ้านอยากได้ลองนะคะ สอบถามกันเข้ามาดูไม่ใช่แต่รุ่นนี้นะ รุ่นอื่นก็มีนะคะ มีรถหลายรุ่นมีมากกว่า 500 คันให้เลือกสรรเพราะฉะนั้นชอบคันนี้อยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามาสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ